ทำไมเดี๋ยวเปลี่ยนชุดใหม่ก็ได้ เออได้ ว่าเข้าโรง เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวถ่ายรูปเป็นหลักฐาน
ตั้งแต่เรายังไม่เกิด ทรงบำบัดทุกข์บำรุงสุขปวงประชาราษฎร์ด้วยน้ำพระราชฤทัยสมานสามัคคี ที่ชาติต่างๆพากันชื่นชมโสมนัส
ชะตาชีวิตเพลงพระราชนิพนธ์แนวบลูส์ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระราชนิพนธ์ขณะที่ทรง
พอมันคลอดยายเอมออกมานะ มันก็เลยทิ้งให้อยู่กับยาย
ตั้งใจเรียนนะเป็นนักเรียนที่ดี นึกว่าจะได้เห็นหนึ่งเนี่ยเป็นคนเชิญธงชาติซะอีก
ครูต้องการตัวแทนนักเรียนป ห้า ขึ้น
รัฐบาลได้อนุมัติให้เอกชนเข้าสัมปทานป่าไม้ได้อย่างเสรี
พบสัตว์ป่าถูกล่าเป็นจำนวนมากในเขตสัมปทานป่าไม้